นี่ เรียกว่าอดทราขี่รถไปได้ร้อยเอ็ดนู่นครับนะนี่กิเลสมา พีนัทบัตเตอร์มั่งอะไรมั่งออกเดินทางมาเลยครับ
ไป
ไปร้อยเอ็ดอำเภออะไรครับอำเภออะไร
อำเภอโพนทอง
อำเภอโพนทองเดี๋ยวเราก็ไปชิมอินทผลัมครับลำไยคริสตัล
เจ้าของสวนอินทผลัมสวนที่สวนอะไรนะ
บ้านสวนมนัสวินอินทผลัมอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
นะครับก็อยู่เคเคร้อยเอ็ดครับไปได้ที่
ครับเชิญ
บ้านอะไรชื่อสวนอะไร
อำเภอโพนทองนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดบ้านสวนมนัสวินอินทผลัมนะครับติดตามได้เลยครับ
เลยชิมเลย
นี้ขอชิมเลยนะครับ
ชิมเลย
อันนี้พันธุ์
ม่วงไข่ไก่
ม่วงไข่ไก่
ครับ
อันนี้จัมโบ้หรือยังครับ
ไม่ยังไม่จัมโบ้แต่จัมโบ้จัมโบ้
ได้เห็นแต่ทางสื่อได้เห็นแต่ทาง YouTube นะฮะวันนี้มีโอกาสนะครับครั้ง
อร่อยมากอร่อยจริงๆ อือหือ
นะ
แรกในชีวิตนะครับที่บ้านสวนมนัสวิน
เราชิมดู
จะได้ชิมโดยผมเองนะครับคำแรกนะครับ
ล
ดูเสียงที่เราแกะนะครับเดี๋ยวจะหล่นก่อนนะครับ
ไม่คิดจะได้
หวาน
หวานหอม
หอม
หอมมาก
ผมบอกว่าอนาคตผลไม้อนาคตเห็นไหมรสชาติไม่เหมือนผลไม้ทั่วไปที่เรากินเหมือนเงาะไม่เหมือนลำไยไม่เหมือนลิ้นจี่
ครับ ช่อนี้ไม่ใช่เหลือหลง
หลง
ชอบหรอ
ไม่ได้เหลือหลง
หลง
แล้วก็ช่อนี้
ครับ
ไปร้อยเอ็ด
ครับไปร้อยเอ็ดครับอันนี้จะไปสวนอินทผลัม
แล้วใจไปนี้ ได้ไปสวนอินทผลัม
ดูเม็ดครับดูเม็ดดูเม็ด
กิโลครึ่งประมาณเกือบ2 โลเลย
ดูเม็ดดูเม็ดนะฮะดูเม็ด
อด เพาะ
นะครับ
อันนี้ช่อนี้ถ้าใครเอาไปคือขาดทุน เม็ดไม่มี
ขาดทุนใช่ไหมช่วงนี้ยังไม่มีเม็ดเหรอพี่ข้างใน
มันสุกดีไอ้นี้ถ้าให้ไม่มีเม็ดให้สุกดีคือเม็ดรีบหมด
เอาเหรอ
ใช่
ไม่น่าจะถึงร้อยเอ็ด
ฮะ
น่าจะถึงออกสุราษฎร์
ถึง
อร่อยครับอร่อยมาก
ได้ถึงอยู่
ก็น่าไปฝากไอ้คนที่ปลูกอินทผลัมที่ว่าหลายต้นสักหน่อยหนึ่งสักเนี่ยก็ได้ไอ้นี้ก็
นะ
ค่ะค่ะ
ไปทั่ว
ค่ะค่ะค่ะ
ดูนะฮะนี่คือ
นะ
ความ
เอาไง
พิเศษของเขานะครับ
พิเศษนะเนี่ย
ดูนะ ค้างคาวไม่กินเพราะเปลือกแข็ง
เปลือกมันแข็ง
แมลงวันทองไม่เจาะเพราะเปลือกแข็ง
เมื่อกี้ เราไม่มีเทคนิค ก็พี่คำนึงสอนนะฮะเทคนิคคือเราสองลูกนะครับมากำหรือทุบ
นี่อร่อยมาก
อร่อย
นะฮะ
นี่อร่อยมาก
ลองกินแล้ววิจารณ์ดูที่ว่ามันเหมือนอะไรนะรสชาติเหมือน
นี่ใหญ่มากเลยเห็นไหมเนี่ย หอมอร่อยกรอบอ่ะ
มัน ถ้าเป็น
อันอร่อยกว่าเงาะ
มัน
ไม่เละเหมือนลำไย
มีความกลมกล่อม
อ๋อ
หอมแล้วก็หวานหวานนวลหวานหวานแบบคือ
ละมุน
ละมุนละมุน
ละมุน
ละมุนอ่ะ
ละมุนละมุน
มันกรอบอ่ะ
กรอบละมุน
เนื้อมันกรอบ
นะครับดูสิฮะดูนี่ครับ
อันนี้นะถ้าสีดำอย่างนี้นะผมให้ตั้งไว้7
ดูเปลือกเขานะครับ
วันอนาคตมีการส่งออกอะไรก็อันนี้ถ้าใส่ฟรีซตามองศาพอดีนะผมให้เป็นเดือนเดือน2 เดือน
ครับครับ
อืมเพราะเปลือกเขาหนามันได้อยู่
ถ้าเราแช่ตู้เย็นแช่ฟรีซไปนะประมาณ แช่ทั้งลูกนะ2 เดือนเนี่ยพอเราออกมากินเหมือนเรากินไอติมเราแทะอย่างนี้เนี่ย
ปีนี้ก็ถ้าออกมาอีกช่วงหนึ่ง
อันนี้เริ่มออกดอก
บ้านสวนมนัสวินต้องจองไว้แล้วล่ะอย่างน้อยก็คือ10ขึ้น10 โลนะฮะเดี๋ยวไปแกะคั่วกินกัน
เดี๋ยวมอบก่อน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 ครับมอบก่อนไปร้อยเอ็ด
นะขอบคุณมากครับขอบคุณมาก คุณ นะครับไปร้อยเอ็ด นะครับ
ไปร้อยเอ็ดโอเค
ไป ถึงร้อยเอ็ดครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณคำนึงนะครับขอบคุณมากครับที่หลงไปให้
ครับครับครับขอบคุณครับ โอ้โชคดีนี่ยังมีบุญคือยังมีบุญที่ยังไม่ได้ออกเดินทางเมื่อกี้พอโทรไปปุ๊บ ยังอยู่ที่รีสอร์ท
เหมือนมีอะไร
เตรียมตัวอยู่พอดี
กลับมาเลย
เหมือนมีอะไรที่
ตัวนี้
ชะลอเวลาให้
พอเห็นปุ๊บนะผมโทรทันทีเมื่อกี้
ได้ อ๋อเหรอคะพี่
ก็ยังว่ามันเหลือได้ยังไงเนี่ยว่ายังงงกันอยู่นี่
กลับจากสวนขี่รถมาจากสวน
นี่ฟังพรไม่เห็นนะเนี่ยฟังพรไม่เห็น
เมื่อวานเราก็มองหากันอยู่เมื่อวาน
โอ้ผมเพิ่งเห็นเนี่ย
นั่นไง พี่เห็นได้ไง
ใบมันปิดอยู่
เหรอ
นะฮะ
ใช่ได้ต้นพันธุ์ของม่วงไข่ไก่หมดเลย้
โอ
ม่วงไข่ไก่อ่ะ
นะครับเดี๋ยวจริงๆอ่ะถ้าผมเอาไปได้นะครับเดี๋ยวค่อยส่งเป็นข้อไป
ส่งเป็นคอกไป
ค่อยว่ากันนะครับส่วนราคามาคุยกันเอาเอง
มาคุยกันเอง
นะฮะอันนี้เป็นสิ่งที่เราวันนี้ผมจะติดรถไปเต็มรถแล้วไม่มีที่ใส่แล้ว
ไม่มีที่ใส่แล้ว
ก็เลยเดี๋ยวนี้จะเอาเพิ่มไปอีกเพราะมันมีได้อีก4ต้น นะฮะส่วนเรื่อง ราคาการกรรมวิธีการปลูกทุกอย่างต้องมาหาอาจารย์นะฮะต้องมาปรึกษา
เดี๋ยวปรึกษา
ครับผม
อาจารย์นะครับวันนี้ก็จะนำติดรถไปนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ
ครับผมครับ